ลิปนี้ผมก็จะทำ ข้อมูลเกี่ยวกับ เทพซิวหลัวหรือเทพอาชูล่าของเรานั่นเองนะครับ ที่ถังซานของเรานั้นได้ยืม ฝากตำแหน่งเทพไว้ให้เสียวอู เป็นฝักดาบแล้วตัวเองสามารถใช้พลังของ เทพซิวหลัวในการต่อสู้นะครับ ก็เห็น ในตอนเนี้ยคือ คนที่ชมรับชมอนิเมะหรือว่า อ่านนิยายก็ตามคนอ่านนิยายก็จะ ไม่ไม่ไม่อะไรเท่าไหร่ก็โอเคเขาก็อาจจะรู้เนื้อหาอะไรไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับคนที่ ดูอนิเมะมันเท่มากอะครับ คือทีมงานอ่าทำอนิเมะเนี่ย เขาทำเทพซิวหลัวได้แบบโห เท่พอๆกับเทพสมุทรเลย มาในธีมของ อ่า นรกเลยทีเดียวนะครับ เป็นอสูรหกแขนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเทพอาชูล่าหรือเทพซิวหลัวที่ ผมจะมา เล่า หรือว่าข้อมูลของเขาในตอนนี้ก็คือไม่ใช่ถังซานที่เป็น เทพซิวหลัวนะครับเป็น เทพซิวหลัวในอดีต หรือว่าเทพซิวหลัวรุ่นก่อนนั่นเอง เทพซิวหลัวเป็นเทพ ใน แดนเทพดั้งเดิมตั้งแต่เทพมังกรเลยนะครับ ใครที่ชม ใครที่รับฟังนิยาย โต้หลัวต้าลู่ภาคสี่ก็น่าจะรู้นะครับว่าเทพมังกรคือใครแต่สำหรับที่คนที่ รับชมอนิเมะก็อาจจะไม่รู้นะครับ เป็นเขาเป็นราชันเทพ ตั้งแต่อยู่ใน แดนเทพมังกรแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นผู้ที่ เป็นผู้ บังคับใช้กฎนะครับ ในแดนเทพ และมีเทพที่เป็นเทพมนุษย์ รุ่นเดียวกันนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเออ เทพมนุษย์อะไรยังไง ก็คือเทพมันจะ มีทั้งเทพที่เป็นมนุษย์นะครับแล้วก็เทพที่เป็น สัตว์อสูรนะครับ ซึ่งในแดนเทพยุคแรกๆอะครับ จะไม่ไม่ค่อยมีเทพมนุษย์นะครับจะเป็นเทพที่เป็น สัตว์วิญญาณหรือว่า พวกเผ่ามังกรอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ ในแดน ในแดนเทพโต้หลัวตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งไม่เหมือนกับแดนเทพโต้หลัวในปัจจุบันนะครับมนุษย์ ใน แดนเทพโต้หลัวหรือเทพมังกรเดิมเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งเทพซิวหลัวเทพแห่งการทำลายล้างและ เทพีแห่งความกรุณานะครับเอ่อแล้วเรามาดูบุคลิกภาพของเทพซิวหลัวกันนะครับ เทพซิวหลัวจะอยู่ระหว่าง เทพแห่งแสงสว่างและความมืดนะครับแต่แสงสว่างและความมืดที่ว่านี้ไม่ใช่ แสงสว่างและความมืดในธาตุทั้งเจ็ดนะครับ อ่าเป็นความมืดก็คือเปรียบเสมือนกับความ ชั่วร้ายอะไรประมาณเนี้ยแสงสว่างก็เปรียบเสมือนความดีนะครับ เขาดำรงอยู่โดยความชอบธรรมและ ความชั่วร้าย หน้าที่ของ เทพซิวหลัวส่วนใหญ่ก็คือ การประหัตประหารหรือว่าการฆ่านั่นเองนะครับแต่เทพซิวหลัวเองนั้นก็ เป็นคนที่ ค่อนข้างซื่อตรงโดยธรรมชาตินะครับ จึงทำให้แดนเทพเนี่ยสงบสุขอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเข็นฆ่าพวกไอ้เทพพวกอะไรที่ มีความชั่วร้ายแล้วก็ทำให้แบบแดนเทพไม่สมดุลหรืออะไรต่างๆหรือเป็นภัยต่อแดนเทพและเทพซิวหลัวนั่นเองนะครับก็จะเขาบอกว่าจะไม่มีวันละเมิดกฎเด็ดขาดว่างั้น แต่ว่าก็ผมก็เห็นเขาละเมิดกฎอยู่นะครับที่มาแย่งผู้สืบทอด กับ เทพสมุทรอะไรประมาณนี้ครับ ประวัตินะครับ เทพซิวหลัวที่เป็นเทพมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใน แดนเทพมังกรพร้อมกับ เทพมนุษย์คนอื่นเทพแห่งความชั่วร้าย และเทพเทพธิดาแห่งความกรุณานะครับ มีเผ่าพันธุ์อื่นๆอีกห้าเผ่า นะครับและมังกร สิบตัวก็เป็นราชันเทพเจ้าเช่นกันนะครับโดยมี เทพมังกรเป็นราชันเทพสูงสุด เพียงองค์เดียวในแดนเทพนะครับเทพซิวหลัวของเรานะครับเคยอยู่ในภัยพิบัติของ แดนเทพมังกร นะครับ ซึ่งก็ เป็น แดนเทพโต้วหลัวในปัจจุบันนะครับตอนนั้นเทพมังกรจะ เปลี่ยนแปลงแดนเทพให้กลายเป็นดาวเคราะห์เทพ แต่ในระหว่างกระบวนการนะครับ ลูกชายของเทพมังกรก็ได้เสียชีวิตลง และเมื่อเทพมังกรสังเกตว่าลูกชายของเขาเสียชีวิตเขาจึง หยุดพฤติกรรมและย้อนเวลากลับไปเพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่ง การย้อนเวลาในแดนเทพจะไม่เหมือนกับในทวีปนะครับที่จะย้อนได้เลยนะครับย้อนกลับไปจุดๆนั้นเพื่อแก้ไขได้แต่ในแดนเทพจะย้อนไปเพื่อเห็นอดีตเฉยๆจะไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้นะครับเมื่อเขาพบว่าฆาตกรเป็นใครนะครับเทพมังกรก็เลยบ้าคลั่ง ทำให้เกิดการปะทุของพลังงาน วิญญาณเซียนจากพิธีกรรมสร้างความเสียหายรุนแรงต่อแดนเทพนะครับ และเทพมังกรเองก็ได้รับพลังสะท้อนกลับจาก การเลื่อนขั้นของ แดนเทพให้เป็นดาวเทพนะครับราชันเทพต่อสู้กับเทพมังกรนะครับโดยสูญเสียราชันเทพไปเก้าองค์นะครับแต่ทางด้านเทพมังกรเองก็ ไม่ได้ดีไปกว่ากันนะครับเขาก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน และเทพมังกรเองก็เคลื่อนไหวไม่ได้ เมื่อรู้ว่า พวกเขาจำเป็นต้องฆ่าเทพมังกร เพื่อรักษาแดนเทพนะครับและในตอนนั้นนะครับ ราชามังกรที่เหลืออีกสามองค์นะครับได้แก่ ราชามังกรแห่งแสงราชามังกรแห่งน้ำ และราชามังกรมืดนะครับ ราชามังกรแห่งแสง ได้สังหารราชามังกรแห่งน้ำนะครับ ก่อนที่จะฆ่าตัวตายพร้อมกับ ราชามังกรมืดนะครับ สัตว์เทพหรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ฆ่ากันตายไป ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในสงครามครั้งนี้ดาบสังหารมังกร ก็เข้ามาเห็นครับเข้ามาเห็นสถานการณ์ผิดปกตินะครับดาบสังหารมังกรก็อาจจะคิดว่าเออพวกเทพมนุษย์กับ สัตว์เทพน่าจะฆ่ากันอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยจุดชนวนสงครามศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ระหว่าง สัตว์เทพและเทพมนุษย์นะครับ ก็นอกเรื่องจากเทพซิวหลัวไป ค่อนข้างเยอะนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายของการล่มสลายของแดนเทพ ก่อนที่จะกลับกอบกู้มาได้เนาะ เทพอาชูร่าหรือเทพซิวหลัวของเราก็ได้ผ่าเทพมังกรเป็นสองส่วนนะครับเพราะว่าเทพมังกร น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับถ้า อยู่ต่ออีกก็อาจจะบ้าคลั่งอีกเพราะว่าเขาดูดซับ พลังด้านลบ นะครับมาเยอะ เทพซิวหลัวก็เลยผ่าเขาเป็นสองส่วน เลยเป็นราชามังกรเงิน กับราชามังกรทองนะครับ ซึ่งราชามังกรเงินกับราชามังกรทองเนี่ย ก็ปรากฏตัวให้เราได้ เห็นหรือได้ฟัง ใน ถังซานภาคสามนะครับ มาดูเทพซิวหลัวใน โลกเบื้องล่างกันนะครับ ซึ่งโลกเบื้องล่างก็โลกทั่วไปโลกโต้หลัว อาจจะเป็นโลก เทพแห่งวายโลกของโจเวยชิงอะไรพวกนี้ที่อยู่ในแดนเครือแดนเทพโต้หลัวครับ เทพซิวหลัวได้กำหนด แบบทดสอบของเขาในเมืองแห่งการสังหาร นะครับในโลกต่างๆซึ่งโลกต่างๆก็จะมี อาจจะมีเมืองแห่งการสังหารเป็นของตัวเองนะครับ ในในทวีปโต้หลัวนะครับ ถังเฉินน่าจะพบ จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ในเมืองแห่งการสังหารนะครับเขาก็เลยไป ตามหาเพื่อว่าเขาจะเป็นเทพให้ได้นะครับที่เขาสัญญากับโปไซซี เขาก็ได้ ไปเข้าบททดสอบของเทพซิวหลัวนะครับ ซึ่งบททดสอบแรกจนถึงบททดสอบที่เจ็ดนะครับ ถังเฉินผ่านไปอย่างง่ายดาย แต่อย่างไรก็ตามเทพลากสดนะครับ เทพแห่งความมัวเมาชั่วร้าย และเทพรากษสเองก็ ทำให้เมืองแห่งการสังหารเนี่ยครับปนเปื้อนไปด้วยออร่าแห่งความ ชั่วร้ายและสกปรกอย่างนี้ครับทำให้เมืองแห่งการสังหารเสื่อมโทรมลงช้าๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ถังเฉินนะครับ ไม่ได้ผ่านบททดสอบนี้ จนกระทั่งถังเฉินได้พบกับถังซานครับ จึง สัมผัสได้ถึง ออร่าแห่งเทพสมุทรนะครับ ตอนที่เขาต่อสู้กัน เพราะว่าถังซานใช้ตีศูนย์เทพสมุทรในการต่อสู้กับถังเฉินก็เลยทำให้เขา ฟื้นสติกลับมาได้และผ่านบททดสอบที่แปดนะครับ ได้รับการอนุมัติจากดาบเทพซิวหลัว นะครับ ซึ่งเขาก็สามารถ ใช้ดาบมารซิวหลัวได้นะครับ และเทพซิวหลัวของเรานะครับ ก็ปรากฏตัวอีกครั้งใน บททดสอบที่เก้าของ เทพสมุทรนะครับ ที่ถังซานผ่านไปได้แล้วเทพซิวหลัวก็ปรากฏตัวออกมาเลย ซึ่งก็ตรงกับอนิเมะที่น่าจะฉายอยู่ใน สัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์นี้นะครับ ก็เท่ เท่ระเบิดระเบ้อเลยครับ เทพซิวหลัวก็ได้ฝาก ตำแหน่งเทพไว้กับเซียวอูนะครับ ให้เซียวอูเป็นฝักดาบ คอยสลับกับถังซานในการใช้ตำแหน่งเทพนะครับ ถ้าถังซาน ใช้ พลังเทพซิวหลัว เซียวอูจะใช้พลังเทพสมุทรนะครับ ถ้าถังซานใช้พลังเทพสมุทรนะครับ ซิว เสียวอูก็จะใช้พลังเทพซิวหลัวนะครับ โอ้พูดแล้วสับสนมาสมุทรซิวหลัว <laughs> และในพล็อตเรื่องของ เทพแห่งวายนะครับ เรื่องของ ราชันเทพจีตงและหลี่เยี่ยนนะครับ จีตงเคยกักขังจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ ของเทพซิวหลัวนะครับ ไว้ใน ดาบนะครับ ซึ่งเป็นดาบคู่ มีชื่อว่า ดาบคู่ซิวหลัวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ข้อมูลตัวละครของ เทพอาชูร่าหรือเทพซิวหลัวนะครับ ในภาษาจีน ก็ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ มีอะไรแนะนำยังไงก็ คอมเมนต์กันไว้ในด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ